สวัสดีครับ นี่คือ flooky channel นะครับ วันนี้เปิดเหตุผลที่วอลเลย์บอลสาวไทยนะครับทำไมถึงแพ้โปแลนด์นะครับ แน่นอนแล้วครับว่าถ้าเมื่อวานนี้ใครได้ชมเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะประเดิมสนามที่เราเจอกับโปแลนด์ก็คงจะลุ้นไปตามๆกัน และก็คงจะเสียดายไปตามๆกันด้วย เราเนี่ยแพ้ไป 3-0 เซตก็จริงนะครับ แต่แต้มเราเนี่ยไม่ได้ขาดนะครับ คือเราแพ้เซตขาดก็จริง แต่ว่า ในเกมเราเนี่ย ค่อนข้างจะบี้กับโปแลนด์ได้สนุกเลยทีเดียว เพราะสกอร์ที่มันออกมาเนี่ย 22-25 24-26 22-25 นะฮะ มันมีหลายจังหวะมากที่เราต้องลุ้นระทึกจริงๆแหละ แต่ว่าโอเคเกมนี้โปแลนด์โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งจริงๆ เสิร์ฟแม่นยำ เขาเสิร์ฟได้แต้มเนี่ย เสิร์ฟ ace ไป 6 ครั้งนะครับ บล็อกอีก 7 แต้ม ตรงข้ามกับไทยที่แม้จะตีได้ 48 แต้มก็จริงเนี่ย เกมรุกใกล้เคียงกัน แต่เรากลับไม่สามารถทำแต้มจากเกมเสิร์ฟได้เลย แล้วก็ได้แต้มจากการบล็อกไปเพียงแต้มเดียวนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า เราบล็อกเขาไม่ได้ เขามีโอกาส ได้ทำเกมบุกใส่เรา เราไม่มีทางเอาคืนเขาได้เลยหมายถึงว่าแต้มมันจะไม่ turn กลับมาหาเราได้เลยนะครับ จุดแข็งของเราในชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่า โค้ชออสก่อนหน้านี้มีการเตรียมทีมค่อนข้างผมว่าผมดูข่าวการซ้อมของวอลเลย์บอลมาตลอดค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆของตัวผู้เล่นนะครับ ก็มีผู้เล่น ผสมกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดที่เคยเล่นกันมา 2-3 ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากหมดยุคเจ็ดเซียนไปนะครับอัจฉริยพรคงยศนะฮะอะไรพวกนี้ก็ติดทีมมาในยุคของโค้ชออสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีการเริ่มฝึกทำสมาธิ แล้วก็แน่นอนว่าติวเข้มเรื่องแผนและแทคติกมาเป็นอย่างดีเพื่อเจอกับโปแลนด์นะฮะของเราเนี่ยจุดเด่นจริงๆเนี่ยที่วันดูเนี่ยคือเกมรับนะที่แบบเราก็ตายยากอะนะนึกออกไหมว่าเราโดนตบโดนนั่นโดนนี่แต่เราก็สามารถที่จะเอาบอลเซตกลับมาได้ หรือแก้ไขสถานการณ์กลับมาได้ คือบอลเนี่ยจากการขุดบอลที่ขึ้นมา เหมือนบอลมันจะตายไปแล้วอะนะฮะเราทำได้ประมาณ 76 ครั้งครับเหนือกว่าโปแลนด์ที่ทำได้ 71 ครั้งด้วยกัน และยังมีการรับเสิร์ฟที่สูสีมากๆ สุดท้ายเนี่ยมันวัดกันที่ความชัวร์ของจังหวะสุดท้ายจริงๆนะครับแล้วโปแลนด์เขาหนักจริงๆ เราก็ต้านเขาไม่อยู่เหมือนกันนะครับโอเคแหละเกมนี้เราแพ้ไปนะครับและเราก็อาจจะทำให้อันดับโลกเนี่ย หลังจากนี้ต้องรักษาไว้ดีด้วย เพราะ เราถูกหักคะแนนจากอันดับโลกไป 2.69 คะแนน จากเดิม 194.91 คะแนนเนี่ยจะเหลือประมาณ 192.22 คะแนนนะครับ แต่ยังอยู่อันดับที่ 13 ของโลกเหมือนเดิมนะครับ ขณะที่โปแลนด์ก็อันดับ 5 ของโลกเหมือนเดิมนะ ทีนี้ ให้ดูภาพเปรียบเทียบนิดนึงนะครับว่าส่วนสูงเราเนี่ยพอไปเล่นเนี่ยมันเสียเปรียบขนาดไหน นี่คือภาพอัจฉริยพรคงยศนะครับที่สูงประมาณ 180 เซนติเมตรนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือคาเนลุกครับ คาเน่ลูกสูง200เซนติเมตรมันห่างกัน20เซน20เซนมันห่างกันประมาณไหนก็1ไม้บรรทัดนะฮะ มันแบบทำให้เราดูตัวจิ๋วไปเลยอ่ะนะส่วนสูงเฉลี่ยของทีมชาติไทยเนี่ย177เซนติเมตรหมายถึงเฉลี่ยค่าเฉลี่ยทั้งหมดในทีมนะครับขณะที่โปแลนด์186เซนติเมตรนี่ฮะมันคือความแตกต่างในเรื่องของสรีระถามว่าวอลเลย์บอลเนี่ย สูงกับไม่สูงเนี่ยมันมีผลไหมมันก็มีผลแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่วิธีการเล่นครับซึ่งผมบอกเลยว่าเราก็ทำออกมาได้ดีนะเราทำออกมาได้ดียังไงให้กำลังใจกันต่อไปโค้ชออสก็บอกเลยครับว่าเกมนี้ต้องยอมใจโปแลนด์ที่แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับเล่นได้ดีมากๆพละกำลังเนี่ยทั้งเกมรับเกมรุกเนี่ยเทคนิคเขาสูงด้วยและที่สำคัญโปแลนด์ในปีนี้ปี 2025 ฤดูกาลเนี้ยไม่เหมือนกับโปแลนด์ในชุดอื่นที่ผ่านมาเพราะผู้เล่นเขาเนี่ยมีความฉลาดหลักแหลมเข้าใจเทคนิคแล้วก็หลากหลายมากๆคือทันเราอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เจอคู่แข่งที่ยากจริงๆนะครับส่วนวันนี้นะครับถ้าคลิปมันออนไปมันก็จะเป็นวันนี้ละวันนี้เนี่ยเราจะเจอกับเบลเยียมนะครับ ในวันนี้เวลาบ่าย 2ซึ่งคลิปผมน่าจะออนไปได้สักพักหนึ่งแล้ว พูดถึงไทยกับเบลเยียมเนี่ยสถิติเราแพ้มากกว่าชนะเบลเยียมนะครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าจากโมเมนตัมของเมื่อวานนี้ที่เราเกือบจะได้เกือบจะได้เกือบจะได้แล้วเราแก้ไขข้อผิดพลาดเนี่ยถ้าน้องๆไม่ได้มีอาการเหนื่อยล้าจากเมื่อวานมากจนเกินไปแต่ว่าแมตช์นี้มันยังพอได้ดูแต่อาจจะไป ท้ายๆเนี่ยถ้าเราบี้ถ้าเราเบียดเนี่ยถ้ามันต้องมีเซตที่4เซตที่5เนี่ยเราอาจจะหมดนะครับแต่ถ้าเกิด3เซตเนี่ยผมว่าน้องๆเราใส่สุดแน่นอนยังไงก็มีโอกาสเจอกับเบลเยียมแล้วสู้ได้อย่างสนุกสูสีวันนี้ต้องเก็บเซตได้แน่ๆผมเชื่อแบบนั้นนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของวอลเลย์บอลสาวไทยกันด้วยนะครับในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเพราะว่าเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะเอาชาร์ตมาให้ดูนะครับว่ามันมี เงินรางวัลที่รอน้องๆอยู่ที่1เนี่ยรู้สึกเหมือนจะได้33ล้านบาทแต่ว่าถ้าติด top 8เนี่ยมันก็ได้เงินรางวัลสูงพอสมควรเหมือนกันแถมยังมีรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับที่เราจะ ต้องเชียร์นักกีฬาของเราว่าจะให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับทั้งหมดคือเรื่องราวมาฝากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับที่อยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านนะครับเพื่อเราจะได้เล่าเรื่องราววงการกีฬาให้มันง่ายให้มันย่อยให้มันเข้าใจง่ายฝากด้วยครับขอบคุณครับ